คลิปนี้นะครับผมก็จะมายิงลูกซองนะครับมายิงห้องซองแบบยิงก็ที่เขายิงกันแบบตึงๆนั่นแหละครับก็นะคือจริงๆผมก็อยากเล่นซองอยู่แล้วแหละนะครับจริงๆก็อยากทำคอนเทนต์เล่นปืนลูกซองอยู่แล้วแหละแต่ว่าเฮ้ยยิงธรรมดามันคงไม่หนุกหรอกเออเพราะว่ามีบางเม้นไงเขาก็อยากให้ผมเนี่ยยิงแบบตึงๆเอาจริงๆอันนี้ก็ผมไม่ได้ทำตามเม้นนะแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมอยากมาทำของผมอยู่แล้วผมจะมาเน้นคอนเทนต์แบบว่ายิงแบบว่าห้องหนักๆตึงๆให้ท่านผู้ชมดูกันอยู่แล้วนะครับซึ่งนี่ไม่ใช่แค่คลิปแรกนะนี่ก็เป็นคลิปที่สองที่สามแล้วนะครับผมอ่ะก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องลองดูนะครับว่ากระสอบทรายอย่างผมนั้นจะเป็นกระสอบทรายที่ดีให้กับฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมก็รอคนในห้องนะครับผมเล่นให้จบนะครับแล้วเราจะเข้าไปเริ่มตามใหม่พร้อมกับหัวห้องเลยนะครับผมก็ตอนนี้ต้องรอให้จบอ่ะมันยังไม่จบเลย อีกสี่คิวอีกสี่คิวรอก่อนรอก่อนโอเคระหว่างรอนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมนะโอเคนะเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่นะครับผมแล้วเราเข้าไปดูกันเลยนะครับนี่มีแคนซองแบบว่าแคนนู้นแคนนี้แคนนั้นยังอยู่กันไหมนะครับเออก็คือก็ไม่ไม่อยู่เหมือนเดิมแล้วนะพูดตามตรงเลยไม่อยู่เหมือนเดิมก็เอาเอาอะไรบ้างอะแคนวัดเทพนะเออวัดเทพก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วอะเดี๋ยวนี้อืมคือเอาง่ายๆก็วัดเทพจมจมน่าจะอยู่หรือเปล่าที่ผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ะเรื่องแคนซองอ่ะก็คือปัจจุบันเนี่ยยังมีให้เห็นอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนแต่ก่อนซึ่งแคนซองเนี่ยก็มีหลายแคนนะครับก็มีแคนที่หลักๆที่ผมจำได้นะก็จะมีวัดเทพแคนจมแคนแลกเมียแคนหลอยแรงแคนมะลินะครับแคนละลายช้าเงี้ยโอ้โหแคนซองเยอะครับให้ผมพูดเนี่ยให้ผมมานั่งพูดใหม่อีกทีนะก็จำไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าใครอยู่แคนซองแคนไหนนะก็ลองมาคอมเมนต์กันใต้คลิปดูนะครับแต่ผมบอกเลยว่าก็คิดถึงนะคิดถึงเพราะว่าปัจจุบันก็ไม่ได้มีให้เห็นเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับโอเคไปดูกันแป๊บนึงวะนิสัยเสียของผมคือผมจะชอบเล่นซองควงก่อนนะจริงๆแล้วค่อยเล่นซองซอมบี้ทีหลังนะครับ <laughs> เฮ้ยอุ้ยติดอะไรวะติดถังเหรออ๋อเออเดี๋ยวช่องแชททางซ้ายเดี๋ยวผมตอบแล้วกันนะขอเล่นก่อนได้ไหมอ่ะคือคลิปนี้ตั้งใจจะเล่นมากกว่าอันคลิปนี้ตั้งใจเล่นนะครับตั้งใจเล่นมากเลยอืม เอ้าไอ้เชี่ยเกมบั๊กเหรอยิงแล้วตัวหายเลยไอ้ยิงแล้วแม่งตัวแม่งคามุยไปเลยอ่ะ สวยดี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  ตั้งแต่เล่นภาพจอยืดมานี่ผมไปเล่นไปลองเล่นนอกรอบมา เพื่อแบบว่าให้ตัวเองคุ้นชินกับมัน บอกตรงๆว่ามีอะไรที่แปลกตาขึ้นเยอะนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย headshot อยู่เนาะโอ้โหตัวกระพริบ แต่ก่อนเนาะมันมีเซิร์ฟสี่เก้า สี่สามอะไรเงี้ยสี่เก้าส่วนมากก็จะเป็นเอ่อวางระเบิดปืนกล ยิงหนักๆอย่างนี้ใช่ไหมอ่าสี่สามเนี่ยโอ้โหสายซองรู้จักกันดีครับ Double kill โอ้ฝั่งเราแม่งมีแต่ตัวตึงๆกันนะชิบหายกูเพิ่งเห็น โอ้โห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  นึกสภาพกูอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นคลี่ไปแล้วเนี่ยป่านนี้เป็นคลี่เป็นคลี่ ป่านนี้เป็นกูเป็นคลี่ไปแล้วอือหือ เดี๋ยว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 ทำยาก่อนปั๊บว้ายกระสุน ยิงไปก่อนนะครับ ออกมาหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่เรายิงไปก่อนดักไปก่อน โอ้ ฝั่งนู้นมีสลับตัวกันหรือเปล่า เฮ้ยกระสุนทั้งหมดว่ะไอ้เชี่ยยิงไปยิงมากูเพิ่งสังเกต เอาละคนดูงานเข้าแล้วได้เวลาเก็บปืนเพื่อนว่ะเหลือสามนัดต้องเอาให้คุ้ม นะครับ เหลือสามนัดต้องเอาให้คุ้ม เอาไงดีวะผมไม่ได้มี item เก็บปืน ศัตรูซะด้วยดิ Headshot you know แน่นอน <laughs> ขอบคุณมากที่ชอบ Headshot you know เนี่ย Headshot you know อ่ะเออเนี่ยของแท้ ผมก็เข้าใจนะที่พิมพ์มาก็อยากจะคุยกับผมนะแต่ว่า <laughs> ผมก็ต้องขอโทษด้วยละกันเพราะผมตั้งตั้งใจอยากจะแบบ เล่นให้ดีที่สุดนะครับตั้งใจอยากจะเล่นให้ดีที่สุดผมจะพยายามเน้นคอนเทนต์ คือ พยายามที่จะแบบ entertain ให้คนดูมีความสุขนะครับผม อุ้ย นี่ Headshot you know คือมาดูช่อง TAPLAYGAME ต้องต้องได้รับความสุขไปครับเออตรงไหนไม่ดีผมก็จะปรับปรุงให้ดีที่สุด ไอชิบหาย โยกยังไงให้เขายิงกูโดนทุกนัดเลยเนี่ย Triple kill จบเลยไม่น่าโดดไปเลยค่ะพี่ตาขอเราหน่อยโอ้ my god อย่านะ อย่าทำหนูนะ เดี๋ยวตาหน้าย้ายไปอยู่ฝั่งแดงนะครับไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะสลับฝั่ง โอเค ที่ย้ายนี่คือไม่ใช่อะไรผมไม่ได้ทำตัวแบบว่าทำแอคเก่งอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะมันมันจะได้ยิงกันสนุกสนุกนั่นเอง โอ้ก็ ศูนย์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  อันหนึ่งตอบมาก่อน <laughs> กูจะโดนเหล่าซะแล้วไปเล่นห้องซองนั่นนี่ หลังๆไม่ค่อยได้ยิงเลยวะ <laughs> หลังๆไม่ไม่ค่อยได้ยิงเลยตัวตึงทีมกูแม่งไล่หวดหมดเลย กูไม่มีบทเลยนะ <laughs> กลายเป็นตัวประกอบที่แท้ทรู นะครับ เสียวโดนเหลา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 โอ้ตัวพิษ อู้ใจเย็น เลือดเหลือหกแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูจะโดนเหล่านะน่ะ ไม่อย่าทำแบบนี้ ถือปืนยิงผมที่โอ้จะจะมาถือมีดทำไมเดี๋ยวเป็นซามูไรหรือไง โอ้โห กูเกือบ เกือบโดนอย่างเงี้ยแล้วอะอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ โอเคโหใครพี่ท้ายเนี่ย
Protection.
นะครับจะเข้าเล่นห้องลูกซองนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมซองคุณต้องยิงแบบปืนกลนะครับถ้าไม่ยิงแบบปืนกลคุณจะ <laughs> คุณจะเล่นลำบากนี่ครับโนเบเล่นะครับห้องนี้นะครับก็คือจะใส่เบเล่ยิงไม่ได้นะครับก็ถ้าเล่นแบบว่าเบเล่มันก็จะไม่ดีนะครับสรุปก็คือ นะครับ ผมลืมย้ายฝั่งครับผม เฮ้ยไม่ได้แกล้งนะแต่ลืมจริงเอาไงก็เล่นต่อนะครับก็เล่นห้องนี้ต่อนะครับ อันนี้ด่าน M Station ทำไมทำกันหนูแบบนี้ ยี่เกือบโดนเหลา เฮ้ย ตกใจจริงนะนะกูกรี๊ดจริงนะนะ อุ้ยเอาแล้วกูเริ่มโดนแล้ว เป็นซองซอมบี้ได้แล้วนะครับซองควงเราเล่นไปครึ่งคลิปแล้ว หมดยัง โอ้ไม่ตาย ยิงโดนขา น้องใจเย็น ไม้เหล่าซะดีๆว่ากูโดน อันนี้กูพูดจริงว่ากูโดนเหล่าแน่ ไม่ได้ไม่ได้พูดประชดด้วยอันนี้คือกูพูดเรื่องจริงเลยว่ากูโดนเหล่า จริง จากประสบการณ์นะครับโดนเหล่ามาหลายคน นะครับผมโดนเอาเอาเอา ไปเล่าเผลอไม่ได้เลย นะครับเผลอไม่ได้เลย แม่งถือมีดมาเงี้ย โอ้กูตายได้เลยนะเมื่อกี้ ถ้าเพื่อนไม่อยู่อ่ะ นะขอเล่นรถไฟบ้างนะครับ รถไฟ โอ้โหไม่ทันได้เล่นเลยรถไฟ เยอะเกินเยอะเกิน ถือมีดมาอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะอย่าถือมีดบ่อยนะ <laughs> เดี๋ยวคนในทีมเขาเดี๋ยวคนในทีมนายด่าขึ้นมานี่แย่เลยนะเว้ยแบบ เออ นายถือมีดมาเอ้าเรียบร้อย headshot you know เลยอ่ะอ่าเออ โอ้โห วิ่งมาลูดกูอย่างนี้เลย วิ่งมาลูดผมอย่างนี้เลยเหรอพี่ชายเกินไปอ่ะเปล่า ไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวเลย อืมเรียบร้อยไม่ไหวเลย อุ้ยเชี่ยตกใจ <laughs> ไปโดนปุ่มอะไรวะน่ะ ไปไนท์ช็อตเฉย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเรียบร้อยเพื่อนกูแตก โอ้ยรถไฟ อุ้ยรถไฟไม่มีใครป่าพี่แกได้เลยนะเอาจริงๆอ่ะ เกิดพี่ <laughs> กูเสี่ยวเขาโดนด่าวะนี่เรื่องจริง เชี่ยเขาตายไปยี่สิบสี่ตัวแล้วนะไม่ได้ว่าเขานะแต่ <laughs> เดี๋ยวคนในทีมพี่จะด่าเอาเนี่ยสิประเด็นน่ะ โอ้ ใจกล้านะ จริง ใจพี่แกกล้ามากนะครับโดดมาเนี่ยโอ้โหอันตรายเด้อเมื่อกี้ ยิงรถไฟได้แต่ว่าคนในบ้านเราจัดการยากมากครับเพราะว่า ไม่มีใครล้วงนั่นเอง เราต้องไปล้วงนะครับ เราต้องไปล้วงนะครับเราจะล้วงให้แฉะเลยอุ้ย ชิบหายไม่ทันได้ล้วงเลย <laughs> เราจะไปล้วงให้เขาแฉะ จะไปล้วงให้แฉะเลยในบ้านน่ะ <laughs> ชอบอยู่เนาะ โอ้ my god ไอ้อย่าขึ้นบ้านหนูนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เอานี่ไป จากไหนอ่ะ อ๋อจากซ้ายนะครับ ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามครับห้องนี้ไม่ต้องกลัว ร้อยห้าสิบเจ็ดคิวแล้วครับผมดูซิว่าใครจะได้เป็นคนปิดท้ายในเกมนี้ครับผม เพราะว่าคนนั้นเขาจะเด่นในคลิปผมเลยนะครับเรียบร้อยครับผมฮิวโก้นะครับผมปิดท้ายไปหล่อๆนะครับ อืม เชี่ยเมื่อยมือว่ะ <laughs> จริงนะอันนี้ผมไม่ได้อ้างนะแต่แบบเมื่อยมือเลยอะไม่ได้สับแบบนี้มานานนะแต่ก่อนผมเล่นอะมัน คือห้องซองอะจบกดจบกดเลยนะแบบว่ายิงกันแบบตึงๆแบบโอ้โหแบบจบกดจบกดแบบไม่พักอะคนดู มาต่อกันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับอีกรอบนึงอีกรอบนึง
Double kill. Headshot. Chain stopper. Chain killer.
ยังไงดีครับเหตุการณ์นี้ ว้าย อีดอกยิงไม่โดนตายแล้ว เมื่อกี้มันยิงไม่โดนจริงนะ
Double kill. Triple kill.
อย่างเงี้ยเราค่อยๆเย็นค่อยๆต้องใจเย็นๆค่อยๆยิง ลงคลิปด้วยนะ <laughs> ล่าสุดเพิ่งดูเล่น เอส เอฟ โคตรฮา <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่นะ ขอบคุณที่ชอบผมแล้วก็ขอบคุณที่ดูดูคลิปผมด้วยนะครับก็ทุกคลิปนะครับ จะดูคลิปสองคลิป หรือจะดูทั้งช่องเลยก็ได้นะครับ
Double kill.
โอ้ซอมบี้ซอมบี้ รอนี่ก่อนรอนี่ก่อน
Chain stopper. Chain killer. Stopper.
โอ้ ตกใจเพื่อนใจเย็นๆดิ เออไหนวะอืม
Chain headshot.
มารับกระสุนแทนทำไม
Double kill. Triple kill.
อ๋อห้องนี้โนซองซอมบี้นะครับ ก็ดีนะผมไม่ได้หยิบซองซอมบี้มาเล่นอ่ะ เออเว้ย ก็ว่าทำไม ส่วนมากเข้าห้องซองอ่ะเสียงซองซอมบี้มันต้องเยอะกว่าซองควงเดี๋ยว headshot you know เนี่ยเข้าใจป่ะเออ เออก็ว่าอยู่คนดูเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว มีตัวป๊าบๆนะ เฮ้ยตัวปั๊บอืมตัววับเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซุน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 โอเคโอเค โอ้ย ไอ้กูก็ระวังข้างบนโดดมาไง กูจบเลย อืมเม้มปากเลยนะอืมเม้มปากก็เปิดโหมดเม้มปาก อืมเม้มปากก็แล้ว ก้มก้ม นะครับ กระสุนไม่พอจริงๆ
Triple kill.
ใส่สวนก่อนเอาให้เต็ม มุมเทพมุมที่ใครอยู่ก็เทพได้ทุกคน โอ้ไม่เทพแล้วโอ้ไม่เทพแล้วโอ้โอ้ไม่เทพแล้ว เห็นกูปะน่ะอย่านะ
Chain killer.
โอ้ใจเย็นพี่ชาย
Chain killer.
เปิดแรงไปตะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ชาย
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Chain killer.
อย่าโยกผิวเกินยิงไม่โดนจริงนะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตายดิต้องตายด้วยเรา ทำไมไม่ตาย เฮ้ย เอาละนะ เรามาจบเกมนี้กันเถอะ เอ้าเรียบร้อย
Blue team win.
เฮ้ยเขาจะหมั่นไส้กูเนี่ย <laughs> ชนะเลยจริงโยนปืนขึ้นฟ้าหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> ยิงแรงดุดันไม่เกรงใจใครต้องต๊ะลูกซองควง <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ ดุดันไม่เกรงใจใคร ต้องต๊ะลูกซองควง <laughs> กูอ่านสคริปต์เดี๋ยวเมื่อกี้โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับไปพัก นะฮะเพราะว่าเล่นห้องซองเนี่ยมันเป็นอะไรที่นานๆทีผมได้เล่นนะเนาะอืมถ้าได้เล่นทุกวันเนี่ยคือผมจะไม่เมื่อยหรอกแต่อันนี้เมื่อยแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกัน
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm